โอ้ท่านผู้ชม ยังโหดอ่ะหมดไหม ไอ้หลงอะเนี่ยฮึบฮึบ อืมต้อนรับนะฮะก็สู่ช่อง KANNIKA Truck by ทินทบัณฑิต มา ราชาบ่อดินครับอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างตำนานไว้ในเมืองไทยฮะ ห้าสองเจ็ด หาเดิมๆไม่มีโบครับตอนนี้ซ้ายตะแคงไปแล้ว ฮึบ โอ้ เอายังไงดีต่อ SANY ดูทรงแล้ว พลังคัดพลังเฟือง แม่ใจคอพี่จะดูนะ ฮึบมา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  ต้องลงครับต้องลง SANY เอาสิบล้อก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับแม่ขอสู้ด้วยแรงตัวเอง ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวว่ากันใหม่ เต็มที่เลยลูกพี่น้ำมันเท่าแก่ งานวิ่งรายวันครับ อืมโหดจัด เอา คนดูไม่ได้แล้วครับ SANY เนี่ย <laughs> แม่ พี่แกบอกว่าเอาให้สุด และไปหยุดที่ SANY วัสซาน แมคโครก็ลงยางเหมือนกันแหละครับ เสียงแตร ส่งสัญญาณบอกว่ายอมแพ้แล้ว เดี๋ยวต่อไปให้ SANY มาส่งทาง ไป เอาเดิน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 ลูกพี่เดิน ตึบ อ่าช็อตนี้เนี่ยแมคโครแรงสุดนะผู้ชม โอ้โห ยังสุดอะ สุดของสุดครับสุดๆไปเลย เอา อีกหนึ่งสีสันครับบรรยากาศในการทำงานจริง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะในเรื่องของติดลม จมดินแบบนี้ ยิ่งเป็นดินที่มีพื้นที่ ของทรายอยู่ ปริมาณน้ำในดินค่อนข้างเยอะครับเจอทรายเจอโคลนเจอดินเหนียวเข้าไปฮะ ซัมมาปีเลยมาเนี่ย เดี๋ยวต้องแก้ทางแล้วครับ ถ้าปล่อยให้วิ่งแบบนี้นี่ไม่ได้รอบครับ เดี๋ยวเสียเวลา ช่วยกันดีอยู่ สองร้อยสี่ ในเมืองไทยก็สามปีแล้วฮะ ตอนนี้มีโมเดลใหม่นะครับมาทดแทน ในช่องว่างตรงนี้ เป็นรุ่น สองศูนย์ห้า ดี โมเดล C ก็เปลี่ยนเป็นโมเดล D แล้วครับ D Dog เครื่องเดิมปั๊มใหม่ บอดี้ใหม่หัวเก๋งเดิม เราเคยพาผู้ชมครับไปสัมผัสแล้ว ตอนเปิดตัว แต่ในบ้านเรา น่าจะหายากอยู่ฮะ พอราคากับรุ่นนี้จะต่างกันพอสมควรอยู่ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อมา เน้นที่ความคุ้มค่าครับ ก็ยังคงเล่นรุ่นนี้อยู่นะ รุ่นนี้ก็สามล้านต้นนะผู้ชม